สมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองทัพภาคที่ สอง เป็นองค์กรที่ขับเคลื่อนการดำเนินงานของสมาคมแม่บ้านทหารบก สนับสนุนนโยบายกองทัพบกเพื่อเทิดทูนและปกป้องสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ตลอดทั้งดำเนินโครงการต่างๆ ในการยกระดับคุณภาพชีวิตของครอบครัวกำลังพลให้ดีขึ้นตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา ภายใต้การนำของผู้ช่วยศาสตราจารย์ สุพังพันธ์พาดกลาง ในตำแหน่งประธาน สมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองทัพภาคที่ สอง และหัวหน้าฝ่ายโครงการและกิจกรรมพิเศษ สมาคมแม่บ้านทหารบก ได้ริเริ่มโครงการต่างๆ และนำคณะแม่บ้านร่วมปฏิบัติงานตามนโยบาย และดำเนินกิจกรรมที่สำคัญอย่างต่อเนื่อง ดังนี้การดำเนินงานกิจกรรมเทิดพระเกียรติได้ดำเนินการถวายพระเกียรติแด่พระบรมวงศานุวงศ์ในโอกาสต่างๆ ได้แก่ การเฝ้าทูลละอองรับส่งเสด็จพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ การร่วมบันทึกเทปถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา กิจกรรมทำบุญตักบาตรบำเพ็ญกุศล ถวายพระพรชัยมงคล และร่วมกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของบรพกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี สนับสนุนโครงการพระราชดำริและสาธารณกุศลต่างๆ ได้แก่ การร่วมกิจกรรมร้านค้า สมาคมแม่บ้านทหารบกในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สวนลุมพินีกรุงเทพมหานคร ชมนิทรรศการและเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ ร้านสมาคมแม่บ้านทหารบกภายในงาน เพื่อนพึ่งพา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกทั้งได้ร่วมบรรจุถุงยังชีพ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทย ณ ศูนย์การค้า เอ็มสเฟียร์ เขตคลองเตย กรุงเทพมหานคร ร่วมชมการแสดงโขน มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตอนพระจักรวตาร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย กรุงเทพมหานคร กิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ และได้ร่วมพิธีเปิดโครงการ อำเภอวังน้ำเขียว ห่วงใยสวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ณ วัดป่าทรัพย์ทวีธรรมาราม อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา การดำเนินงานโครงการห่วงใยบุตรที่มีความต้องการพิเศษของกำลังพลกองทัพบก และโครงการปันน้ำใจสู่คู่สมรสที่ทุพพลภาพ มุ่งเน้นให้ครอบครัวกำลังพล ซึ่งมีบุตรที่มีความต้องการพิเศษ และคู่สมรสที่ทุพพลภาพ ได้รับการช่วยเหลืออย่างเหมาะสม เป็นระบบและต่อเนื่อง โดยทีมสามประสานช่วยเหลือดูแลสวัสดิการกำลังพลและครอบครัว คลายความกังวล
ให้มีขวัญและกำลังใจดีขึ้น เข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมในโอกาสต่างๆ เช่นเข้าโครงการออมบุญ และเข้าร่วมศึกษาดูงานคาเฟ่อเมซอนที่จัดโดยสมาคมแม่บ้านทหารบก การเข้าร่วมกิจกรรมสร้างเสริมสุขภาพแม่บ้าน และเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ของหน่วย เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน การดำเนินงานโครงการพัฒนาอาชีพเสริม และผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มรายได้ ส่งเสริมและสนับสนุนให้มีอาชีพเสริม เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว โดยรวมกลุ่มจะทำผลิตภัณฑ์จากทรัพยากรและภูมิปัญญาท้องถิ่น มีการให้คำแนะนำปรับปรุงผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่า รวมถึงการจัดหาช่องทาง และในสื่อออนไลน์ต่างๆ ริเริ่มส่งเสริมให้สมาชิกขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการสินค้าโอท็อปและสนับสนุนการนำสินค้าเข้าร่วมโครงการไทยเด็ดเพื่อให้สามารถนำผลิตภัณฑ์เข้าสู่ศูนย์จำหน่ายโอท็อประดับจังหวัดช่วยให้ผู้บริโภคสามารถเข้าถึงผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นคุณภาพดีได้สะดวกยิ่งขึ้น การดำเนินงานโครงการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม ได้มีการสนับสนุนกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างจิตสำนึกในการรักสิ่งแวดล้อม ส่งผลให้บริเวณบ้านพักมีความน่าอยู่อาศัย อีกทั้งยังเป็นการสร้างความยั่งยืนทางอาหารให้แก่ชุมชน จากโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายนำขยะมาสร้างมูลค่า นอกเหนือด้นการจำหน่าย การนำมาประดิษฐ์เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่นไม้กวาดจากขวดพลาสติก หรือภาชนะจากฝาขวด เป็นต้น โดยประธานสมาคมแม่บ้านหน่วย ได้มีการให้คำแนะนำและเยี่ยมให้กำลังใจสมาชิกแม่บ้านอย่างสม่ำเสมอ การดำเนินงานโครงการศูนย์การเรียนรู้ในชุมชนทหาร ศูนย์การเรียนรู้ในชุมชนทหาร ในพื้นที่กองทัพภาคที่ สอง ในการดำเนินงานของห้วงที่ผ่านมา ได้ใช้ศูนย์เป็นสถานที่สำหรับอบรมการส่งเสริมอุดมการณ์ความรักชาติ ให้แก่กำลังพลและบุตรหลานจำนวนสองครั้ง โดยมีการดำเนินงานที่สำคัญได้แก่ การอบรมทักษะกีฬากอล์ฟให้กับบุตรหลาน การอบรมการพัฒนาผลิตภัณฑ์แม่บ้าน อาทิเช่นทำขนม และงานประดิษฐ์ตลอดจนกิจกรรมเวิร์กช็อปต่างๆ การดำเนินงานโครงการศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ปัจจุบันศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่อยู่ในความดูแลของกองทัพภาคที่ สอง มีจำนวน เจ็ด ศูนย์ ด้านการดำเนินงานสามารถดูแลฝึกสอน ส่งเสริมพัฒนาการเด็กได้อย่างทั่วถึง และมีประสิทธิภาพทำให้เด็กมีพัฒนาการ การเรียนรู้ที่สมวัย ส่งผลดีต่อการเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่ระดับชั้นอนุบาลต่อไป และได้มีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุเมื่อเกิดอัคคีภัย ครูและนักเรียนได้ฝึกปฏิบัติในสถานที่จริง เพื่อเป็นหลักประกันในการลดความสูญเสียเมื่อเกิดเหตุอัคคีภัย
และอีกหนึ่งบทบาทที่สำคัญของผู้ช่วยศาสตราจารย์สุพังพันธ์พาดกลาง ในตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายโครงการและกิจกรรมพิเศษ สมาคมแม่บ้านทหารบก ได้สนองตามนโยบายของนายกสมาคมแม่บ้านทหารบก ในกิจกรรมที่สำคัญต่างๆ ดังนี้
โครงการกิจกรรมออมบุญ เป็นโครงการที่ผู้เข้าร่วมโครงการได้ปฏิบัติตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา เพื่อกล่อมเกลาจิตใจ นำมาซึ่งความตื่นรู้ เบิกบานในการนำหลักธรรมะเป็นธรรมนูญนำชีวิต เพื่อสติคือความสงบสัมปชัญญะคือปัญญาที่บริสุทธิ์ และทำให้ก้าวต่อไปด้วยความรู้คู่กับการประพฤติ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบต่อไป
การดำเนินงานโครงการสร้างเสริมสุขภาพแม่บ้าน ได้ดำเนินโครงการสร้างเสริมสุขภาพแม่บ้านในทุกเดือน โดยมีกิจกรรมเดินเพื่อสุขภาพและการออกกำลังกาย การตรวจคัดกรองสุขภาพด้วยปิงปองเจ็ดสี สื่อสุขภาพ สู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ รับฟังให้คำปรึกษาด้านโภชนาการอย่างใกล้ชิดจากโรงพยาบาลค่ายสุรนารี เพื่อให้สมาชิกแม่บ้านมีคุณภาพชีวิตที่ดี ลดความเสี่ยงของการเกิดโรค มีสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืน
โครงการจัดสร้าง ลานชีวาสุข ลานยืดเหยียดกล้ามเนื้อสำหรับผู้สูงอายุ เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมกิจกรรมสุขภาพดีวิถีสูงวัย ให้ได้มีลานออกกำลังกายที่มีคุณภาพ มีภูมิทัศน์ที่สวยงาม และมีอุปกรณ์ออกกำลังกายหลากหลาย ทั้งยังเป็นแหล่งพบปะพูดคุยระหว่างกลุ่มผู้สูงอายุ ซึ่งได้ประโยชน์ทั้งในด้านสุขภาพร่างกาย สุขภาพจิต อารมณ์ และสังคมถือว่าเป็นการมอบคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่กลุ่มผู้สูงอายุ และประชาชนทั่วไปที่เข้ามาใช้บริการในพื้นที่สวนน้ำ บุ่งตาหลัวเฉลิมพระเกียรติ รัชกาลที่ เก้า อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา
โครงการบริจาคเงินเพื่อจัดซื้อเครื่องกระตุกหัวใจด้วยไฟฟ้าแบบอัตโนมัติ เอ อี ดี สำหรับหน่วยทหารกองทัพบก ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองทัพภาคที่ สอง เป็นผู้แทนมอบเงินบริจาคให้แก่มูลนิธิโรงพยาบาลค่ายสุรนารี เพื่อนำเงินดังกล่าวไปจัดซื้อเครื่องกระตุกหัวใจด้วยไฟฟ้าแบบอัตโนมัติ เอ อี ดี ให้กับหน่วยในพื้นที่กองทัพภาคที่ สอง ที่มีความจำเป็นหรือขาดแคลนสำหรับใช้ในการช่วยชีวิตกำลังพลและครอบครัวเมื่อประสบเหตุฉุกเฉิน ณ โรงพยาบาลค่ายสุรนารี ค่ายสุรนารีอำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา และได้เดินทางไปมอบเครื่องกระตุกหัวใจด้วยไฟฟ้าแบบอัตโนมัติ เอ อี ดี ให้กับหน่วยกองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ สิบหก ณ ค่ายบดินทร์เดชา ตำบลเดิด อำเภอเมือง จังหวัดยโสธรโครงการมอบทุนการศึกษา ปตรี มเกษมบัณฑิต สมาคมแม่บ้านทหารบก สนับสนุนทุนการศึกษา ช่วยเปิดโอกาสให้บุตรของกำลังพลที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ได้เข้าถึงการศึกษาระดับอุดมศึกษา ได้รับการสนับสนุนทุนการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายตลอดหลักสูตร สี่ ปี จำนวน สิบ ทุน และสมาคมแม่บ้านทหารบกได้พิจารณาคัดเลือกบุตรของกำลังพลกองทัพบกเข้ารับการศึกษาระดับปริญญาตรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการมอบทุนยังชีพบุตรที่มีความต้องการพิเศษและคู่สมรสที่ทุพพลภาพของกำลังพลกองทัพบกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดทำเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของกำลังพลและครอบครัว โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง ให้ได้รับการช่วยเหลืออย่างเหมาะสมและต่อเนื่อง แบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในครอบครัว สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีและสร้างขวัญกำลังใจให้กับครอบครัวกำลังพลกองทัพบก เพื่อให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ โครงการแบ่งปันปันสุข โดยสมาคมแม่บ้านทหารบกจัดทำเพื่อเปิดพื้นที่ให้ประชาชน ข้าราชการและหน่วยงานต่างๆ ได้ร่วมบริจาคสิ่งของที่ไม่ได้ใช้แล้ว แต่ยังอยู่ในสภาพดี เพื่อส่งต่อให้กับผู้ที่ต้องการทำให้ช่วยลดปัญหาขยะเทียนสิทธิ์ทอ และของใช้เหลือทิ้ง เกิดการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มผู้มีรายได้น้อย สามารถเข้าถึงสินค้าที่จำเป็นในราคาย่อมเยา รายได้ทั้งหมดถูกนำไปใช้ในกิจกรรมเพื่อสังคม เป็นการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของสมาชิกสมาคมแม่บ้านทหารบก ครอบครัวและประชาชนทั่วไป เกิดการปลูกฝังแนวคิด reuse และ zero waste ในสังคม สร้างจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืน โครงการสนับสนุนจัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อทหารชายแดน สนับสนุนจัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคและสิ่งของจำเป็น เพื่อช่วยบรรเทาความยากลำบาก และเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดน เป็นการแสดงความห่วงใยจากแนวหลังสู่แนวหน้า เสริมสร้างประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของกำลังพล และบรรเทาความยากลำบากในการดำรงชีพในสถานการณ์ที่ไม่ปกติ เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับกำลังพล ในการปฏิบัติภารกิจรักษาอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติอย่างเข้มแข็ง โครงการสนับสนุนเครื่องกรองน้ำดื่ม เพื่อทหารชายแดนกองกำลังสุรนารี สมาคมแม่บ้านทหารบก สนับสนุนจัดหาเครื่องกรองน้ำดื่มที่มีคุณภาพและมาตรฐาน เพื่อมอบให้กับหน่วยในแนวหน้า ความยากลำบากในการส่งกำลังบำรุง และอาจขาดแคลนน้ำสะอาดเพื่ออุปโภคบริโภค โดยเฉพาะในห้วงสถานการณ์ไม่ปกติ เพื่อให้กำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ป้องกันชายแดน ได้มีน้ำสะอาดสำหรับบริโภคอุปโภคอย่างเพียงพอ ตลอดทั้งปี เสริมสร้างศักยภาพด้านการส่งกำลังบำรุง และเป็นสวัสดิการด้านสุขภาพที่ดี จากน้ำดื่มที่สะอาดถูกสุขอนามัย
เยี่ยมให้กำลังใจทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา สวดพระอภิธรรม และพิธีพระราชทานเพลิงศพกำลังพล เสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่จากเหตุปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา เยี่ยมบำรุงขวัญครอบครัวกำลังพลปฏิบัติหน้าที่ราชการสนาม และเสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่จากเหตุปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา พร้อมมอบเงินช่วยเหลือเครื่องบริโภคอุปโภค
จากการดำเนินกิจกรรมดังที่กล่าวมานี้ นอกจากสร้างรายได้จุนเจือครอบครัว ได้ใช้เวลาร่วมกันในครอบครัวสร้างความอบอุ่นภายในครอบครัว กำลังพลมีขวัญกำลังใจที่ดีขึ้นในการปฏิบัติภารกิจแล้ว ยังได้เสริมสร้างให้เกิดความเข้มแข็งในกลุ่มแม่บ้านทหาร และชุมชนภายในหน่วยทหารมากขึ้น สามารถเป็นแบบอย่างให้กับชุมชนอื่น ๆ ได้ ซึ่งจะส่งผลต่อภาพลักษณ์เชิงบวกของกองทัพบกต่อไป